เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการสังเกตงานณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงรายค่ะ ดิฉันนางสาว kanjana yamee นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาสาธารณสุขศาสตร์ แขนงสาธารณสุขชุมชน รหัสนักศึกษา 631473052 ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ 124 หมู่ 1 ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย ขนาดเล็ก รับผิดชอบประชากรหมู่ 1 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 หมู่ 10 จำนวนน้อยกว่า 3,000 คน บุคลากรประจำ รพ.สต.ป่าแดด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแดด นางสุวลี อุ่นขา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางนภานุช บุญสิริมงคล เจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติการ นายชาญทัศน์ เสารังสี ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย นางอวยชัย สรรเสริญ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ นางสังวาลย์ จันตะไพศาล พนักงานบริการ นายอภิสิทธิ์ นันชัยอุด พนักงานการเงินและการบัญชี นางสาวสายฝน ยะแสง ลักษณะการดำเนินงานในหน่วยงานที่เข้าสังเกตการณ์ ศึกษาสังเกตการทำงานของนักวิชาการสาธารณสุข การทำงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแดดว่าทำอะไรบ้าง ลักษณะงานและบทบาทหน้าที่ต่างๆ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีในต่อการประกอบวิชาชีพสาธารณสุขในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข วิสัยทัศน์ ภายในทศวรรษต่อไป คนไทยทุกคนจะมีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างยั่งยืน พันธกิจ 1 กำหนดนโยบาย มาตรฐาน กฎหมาย และการบริหารจัดการ บนฐานข้อมูลที่มีคุณภาพ และจัดการความรู้ รวมถึงการติดตาม กำกับ ประเมินผล 2 จัดระบบบริการตั้งแต่ระดับปฐมภูมิจนถึงบริการศูนย์ความเป็นเลิศที่มีคุณภาพ ครอบคลุมและระบบส่งต่อที่ไร้รอยต่อ วัตถุประสงค์ ประชาชนตำบลป่าแดดมีสุขภาพที่ดีและมีชีวิตที่พอเพียง ภารกิจ ให้คุณภาพองค์กรรวมอย่างมีคุณภาพภายใต้องค์กรแห่งการเรียนรู้ ด้วยการบริหารจัดการแบบเพียงพอ ข้อมูลพื้นฐาน จำนวนประชากรที่รับผิดชอบ 2,497 คน จำนวนประชากรสิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า 2,074 คน จำนวนประชากรสิทธิประกันสังคม 137 คน จำนวนประชากรสิทธิข้าราชการ 262 คน จำนวน อสม. 106 คน จำนวนหลังคาเรือน 1,022 หลัง จำนวนหมู่บ้าน 6 หมู่บ้าน จำนวนโรงเรียน 1 แห่ง จำนวนผู้พิการ 44 คน จำนวนประชากรอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป 781 คน โรคและปัญหาสุขภาพของชุมชน โรคมือเท้าปาก สาเหตุการเกิดโรค โรคมือเท้าปากเกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ซึ่งมีมากกว่า 100 สายพันธุ์ โดยสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคที่พบได้บ่อย เช่น คอกซากีไวรัส A16 และเอนเทอโรไวรัส 71 กลุ่มเสี่ยงที่พบบ่อยคือเด็กทารกและเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ซึ่งมีอาการรุนแรงกว่าเด็กโต อาการ อาการแสดง เด็กที่เป็นโรคมือเท้าปากมักเริ่มด้วยการเป็นไข้ เจ็บปาก กินอะไรไม่ค่อยได้ น้ำลายไหลเพราะมีแผลในปาก เหมือนแผลร้อนใน มีผื่นเป็นจุดแดง หรือตุ่มน้ำใสขึ้นบริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า และอาจมีตามลำตัวแขนขา ผู้ป่วยมักมีอาการมากอยู่ 2-3 วัน จากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นจนหายใน 1 สัปดาห์ ส่วนใหญ่มีอาการไม่มาก แต่บางรายมีอาการมากจนกินอาหารและน้ำไม่ได้ การควบคุมป้องกัน เนื่องจากในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคมือเท้าปาก สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลรักษาสุขอนามัยที่ดี โดยคุณพ่อคุณแม่สามารถป้องกันโรคมือเท้าปาก รวมถึงป้องกันอาการแทรกซ้อนที่อาจรุนแรงถึงเสียชีวิตได้โดยหลีกเลี่ยงให้เด็กคลุกคลีหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วย รักษาอนามัยส่วนบุคคล โดยเฉพาะผู้เลี้ยงดูเด็กเล็กควรล้างทำความสะอาดมือ ก่อนหยิบจับอาหารให้เด็กรับประทาน และรับประทานอาหารที่สุก สะอาด ปรุงใหม่ ไม่มีแมลงวันตอม ดื่มน้ำสะอาด หากเด็กมีอาการโรคมือเท้าปากให้รีบพาเด็กไปพบแพทย์ และเมื่อแพทย์วินิจฉัยโรคว่าเป็นโรคมือเท้าปาก ต้องให้เด็กหยุดเรียนอย่างน้อย 1 สัปดาห์ หรือจนกว่าแผลจะหาย โรคไข้หวัดใหญ่ สาเหตุการเกิดโรค โรคไข้หวัดใหญ่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่มีอยู่มากมายหลายชนิด แต่ส่วนมากมักจะพบว่าติดเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าไรโนไวรัส เชื้อเหล่านี้จะเข้าสู่ร่างกายผ่านช่องทางจมูก ตา และปาก หรือการรับมาจากอากาศรอบๆของตัวเรา โดยไข้หวัดยังสามารถติดต่อจากผู้ป่วยได้ทั้งการใช้ของร่วมกันหรือการสัมผัสตัวของผู้ป่วยเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคไข้หวัด เช่น เด็กที่มีอายุน้อย ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ หรือการอยู่ในสภาพอากาศที่เพิ่มความเสี่ยง เช่น ฤดูฝน หรือฤดูหนาว อาการ อาการแสดง สำหรับอาการของโรคไข้หวัด เป็นสิ่งที่เรารู้และเข้าใจกันอยู่แล้ว ได้แก่อาการไอ มีน้ำมูกไหล จาม มีอาการคัดจมูก ปวดศีรษะ และมีอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ 37-39 องศาเซลเซียส สำหรับอาการอื่นที่อาจพบร่วมด้วยเมื่อมีอาการเป็นโรคนี้ได้แก่ มีอาการปวดหู รู้สึกระคายเคืองที่ดวงตา ปวดเมื่อยตามร่างกาย เป็นต้น อาการที่เกิดขึ้นจะมีความรุนแรงมากสุดในช่วง 3 วันแรก หลังจากนั้นอาการจะค่อยๆดีขึ้นจนหายเป็นปกติ โดยปกติแล้วโรคไข้หวัดใหญ่จะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์ จึงจะหาย การควบคุมป้องกันโรคนี้เป็นโรคที่เป็นได้ง่ายและมีการป้องกันอาจทำได้ยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถป้องกันได้เลย ซึ่งหลักๆแล้วเราสามารถหลีกเลี่ยงโรคนี้ได้ด้วยการไม่เข้าใกล้ผู้ป่วย และระวังเรื่องการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย หมั่นดูแลความสะอาดของร่างกาย ทั้งการล้างมือเป็นประจำหลังสัมผัสสิ่งของหรือก่อนหลังรับประทานอาหาร ทานอาหารที่มีประโยชน์และหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ ในส่วนของผู้ป่วยนั้นต้องให้ความสำคัญกับผู้คนรอบข้าง จึงควรสวมใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น และไม่เข้าไปในพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ กิจกรรมจิตอาสาและการสร้างประโยชน์แก่ชุมชน กิจกรรมที่ 1 นะคะ เป็นการแพ็คยาให้ผู้ป่วยความดันโลหิต โดยจะเป็นการแพ็คยาติดสติกเกอร์หน้าซองยา แล้วก็เขียนชื่อผู้ป่วยค่ะ อันที่ 2 นะคะ จะเป็นการสอบสวนโรคมือเท้าปาก และไปให้ความรู้แก่ผู้ปกครองของเด็กนะคะ ว่าควรทำยังไงกับโรคนี้แล้ว กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นแบบจุดคัดกรองในวันเกณฑ์ทหาร 2564 ณ อำเภอป่าแดดค่ะ ก็จะเป็นการวัดไข้นะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้คนที่มาเกณฑ์ทหารค่ะ ให้ผ่านจุดคัดกรองนี้ไปก่อนเพื่อไปทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็อันต่อมาค่ะ เป็นกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลป่าแดดมินิมาราธอน 2021 นะคะ ก็จะไปบริการเป็นฝ่ายปฐมพยาบาล แจกแอมโมเนีย แจกน้ำให้กับคนที่มาวิ่งค่ะ กิจกรรมต่อมาเป็นการอบรมเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 และฝุ่น PM 2.5 จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็แบบวิธีการล้างมือให้กับเด็กๆนะคะ ร่วมกับโรงเรียนบ้านสักพัฒนาค่ะ แล้วก็เทศบาลตำบลป่าแดด ต่อมานะคะ เป็นบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือชุมชนวัดใหม่ใต้ เป็นการทำบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกับแม่ๆอสมนะ กิจกรรมต่อมานะคะ เป็นการเช็ดโต๊ะจัดสถานที่ให้กับประชาชนมาตรวจโควิดค่ะ คือช่วงนั้นอำเภอป่าแดดนะคะ แบบมีการระบาดของโรคโควิดค่ะ ก็เลยมาตรวจที่อนามัยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการช่วยพี่ๆนักศึกษาฝึกงาน ชั้นปีที่ 4 จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ เป็นการช่วยทำแผนที่เดินดิน ทำปฏิทินชุมชนลงพื้นที่สำรวจชาวบ้าน การทำประชาคมชาวบ้านค่ะ แบบไปคืนข้อมูลให้ชาวบ้านนะคะ ก็จะไปทำที่ศูนย์หมู่ 8 ค่ะ สรุปบทเรียนที่ได้รับนะคะ ได้รับความรู้และประสบการณ์ต่างๆ มากมาย ได้รู้จักบุคลากรในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแดด และได้ทำความรู้จักกับบุคลากรสาธารณสุขอำเภอป่าแดด ได้ความรู้เรื่องการทำแผล เย็บแผล ล้างแผล ได้ออกหน่วยเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง ทำให้ทราบความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนะคะ ได้ออกเยี่ยมบ้านเด็กหลังคลอดให้ความรู้กับแม่ของเด็กน้อย ได้ออกไปสอบสวนโรคมือเท้าปาก ทำให้ได้รับความรู้มากมาย ได้ไปให้ความรู้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านสักพัฒนาเกี่ยวกับโรคโควิด-19 ฝุ่น PM 2.5 และได้ลงพื้นที่สำรวจชาวบ้านนะคะ ได้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับที่พี่ๆไปนะคะ ก็ได้ไปหมดเลยค่ะ ข้อเสนอแนะ อยากให้ทางสาขาจับคู่สองคนกับเพื่อนมากกว่าการมาคนเดียว เพราะจะสามารถที่จะพูดคุยกล้าที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ จะไม่ต้องได้เกรง เวลาที่โพสต์ใบงานให้ส่งงาน อยากให้อาจารย์บอกรายละเอียดชัดเจนมากกว่านี้ อยากให้มีการจัดอบรมให้ความรู้และให้ความรู้นักศึกษาเบื้องต้นก่อนออกสังเกตการณ์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เกี่ยวกับการวัดความดัน ดูค่าความดัน ชื่ออุปกรณ์ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นและใช้กันบ่อยๆ
ดิฉันขอขอบพระคุณคณะอาจารย์ และผู้อำนวยการรวมทั้งบุคลากรภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแดด ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการสังเกตงานครั้งนี้ และให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพสาธารณสุขเป็นระยะเวลา 5 สัปดาห์ทำให้ดิฉันมีความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพสาธารณสุข เพื่อที่จะนำไปใช้ในอนาคตภายภาคหน้าต่อไป ดิฉันขอขอบคุณค่ะ